อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสี่ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยคอห้า อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นคอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาชอสาม คู่ต่อสู้ปูเบี้ยงอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาชอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาจอสาม คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นงอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นชอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมางอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอสี่ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอห้า อาจารย์นกกระจิบขยายโคนขึ้นมาขอไข่สาม คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นจอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้ชิงแปรขบวนก่อนนะครับด้วยการนำเรือที่กอแปดมากดขุน อาจารย์นกกระจิบโต้ตอบคู่ต่อสู้กลับด้วยการแปรขบวนเป็นโคนก้าวร้าวครับ คู่ต่อสู้บุกด้วยการกินแลกเบี้ยที่ฉอสี่ไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน คู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอห้า จะเปิดหน้าขุนของอาจารย์นกกระจิบ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจส่งเบี้ยสูงมรณะขึ้นมา จังหวะนี้คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยขอหกไปไล่โคน อาจารย์นกกระจิบถอยโคนลงไปที่ขอไข่สาม คู่ต่อสู้ตัดสินใจส่งเบี้ยงอห้าไปงอสี่โจมตีเม็ดอาจารย์นกกระจิบตอบโต้คู่ต่อสู้ด้วยการกินเบี้ยที่คอห้าไล่เม็ด คู่ต่อสู้ใช้เม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปผูกเบี้ย คู่ต่อสู้ขยายโคนขึ้นขอไข่หก อาจารย์นกกระจิบขยายม้าขึ้นมาขอไข่สามในตำแหน่งของม้าฉงนนะครับโจมตีเบี้ยสูงของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยสูงกินแลกกับเม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้โคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ปูเบี้ยริมขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาโจมตีเม็ดของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยเม็ดกลับมา อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมางอสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือออกคลองครับ อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่ฉอสอง คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยริมขึ้นไปโจมตีม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาที่คอหนึ่ง คู่ต่อสู้ขยายม้าไปที่กอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ขอหนึ่ง กดเบี้ยกดโคนคู่ต่อสู้และป้องกันไม่ให้ม้าของคู่ต่อสู้บุกเข้าไป จังหวะนี้คู่ต่อสู้โยกม้าขึ้นไปคอหก อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตาคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาจอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้เตรียมซ้อนเรือครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาแลก คู่ต่อสู้ซ้อนเรือ อาจารย์นกกระจิบแลกเรือคู่ต่อสู้ออกไปหนึ่งลำ คู่ต่อสู้กินตอบ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยริมขึ้นมา คู่ต่อสู้ยันเบี้ยไว้ อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาโจมตีเบี้ยริม คู่ต่อสู้นำเรือมาผูก อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปที่งอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยโคนมาที่จอแปด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาที่จอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งม้าขึ้นไปแลก อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาบุกครับ เกาะเบี้ยคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกม้า อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปกิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ขยายม้าไปที่กอห้า อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมา คู่ต่อสู้ขยับขุนมาที่งอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ชอช้างสาม คู่ต่อสู้ถอยโคนกลับมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาบุกที่ชอแปด คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นคอหก อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่จอสอง คู่ต่อสู้เดินขุนคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำม้าไปที่ชอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปขอไข่สาม อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ยอสอง คู่ต่อสู้ส่งม้าไปรุก อาจารย์นกกระจิบติดกินม้า คู่ต่อสู้ถอยม้ามารุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่คอสอง คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมา อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ชอสาม คู่ต่อสู้ขยับขุนมาที่ขอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ขอสอง คู่ต่อสู้เดินขุนคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาที่จอหนึ่ง คู่ต่อสู้เดินขุนขอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่คอสอง คู่ต่อสู้เดินขุนคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาขอไข่สี่ คู่ต่อสู้เดินขุนขอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่คอสอง จังหวะนี้คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นขอหก อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจหลบขุนมาที่ตากอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบมองเห็นแต้มบุกโจมตีคู่ต่อสู้ ใช้ม้ากินโคนรุกครับ พร้อมทั้งผูกเรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามากิน อาจารย์นกกระจิบได้กินเบี้ยอีกตัวครับผม คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาผูกเรือ คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ตาชอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอสาม คู่ต่อสู้นำเรือไปกดขุน อาจารย์นกกระจิบนำเรือลงมาที่ขอหนึ่ง เตรียมนำโคนมารุกนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้โยกม้าไปที่กอห้า อาจารย์นกกระจิบนำโคนมารุก คู่ต่อสู้ถอยขุนมาที่กอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบถอยโคนกินเบี้ยไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งม้าไปที่คอสี่ครับ ยอมแลกกับโคนตัวนี้นะครับผม อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ใช้เรือกินโคน อาจารย์นกกระจิบส่งโคนขึ้นมากอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้เรือกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบส่งขุนมาบุกไล่กินเรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาจับกินเบี้ยสูง อาจารย์นกกระจิบนำขุนเข้ามาบุกครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเบี้ยที่งอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก คู่ต่อสู้หลบขุนเข้ามุม อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามา เตรียมขึ้นมารุกจนนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเบี้ยที่คอสามหงาย อาจารย์นกกระจิบนำโคนมารุกจนครับผม อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้หน้ากากทุเรียนนะครับ ปูเบี้ยจอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาฉอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมางอสอง คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นจอหก อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยฉอสี่ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาจอสอง คู่ต่อสู้ปูเบี้ยฉอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นเป็นม้าโยงซ้าย อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาฉอสาม อาจารย์นกกระจิบเปิดในรูปของม้าเทียมโคนนายผลนะครับ คู่ต่อสู้หน้ากากทุเรียนพัฒนาเม็ดขึ้นจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสี่ หน้ากากทุเรียนพัฒนาโคนขึ้นชอเจ็ด เป็นไม้โยงซ้ายโคนผูกโคนนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำขุนมาที่งอแปด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอสี่ คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยกอสี่ คู่ต่อสู้นำเรือยอมาที่คอแปด อาจารย์นกกระจิบขยายโคนขึ้นมาขอไข่สาม คู่ต่อสู้ขยับขุนมาที่ขอไข่เจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาคอสอง สังเกตนะครับขุนทั้งสองฝ่ายอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับเป็นแต้มขุนพึ่งใบบุญนะครับผม ขุนปลอดภัยทั้งคู่นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้วางแผนที่จะซ้อนเรือนะครับนำเรือขึ้นคอเจ็ดลักษณะคล้ายๆเรือมเหสวน อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการส่งเบี้ยสะกดทัพขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยคอหกขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน คู่ต่อสู้เลือกยันเบี้ยไว้ อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการกินเบี้ยที่ฉอห้าไล่โคน คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยจอห้าของคู่ต่อสู้ไล่ม้า คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจส่งเบี้ยสูงขึ้นไปฉอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาคอสี่ คู่ต่อสู้นำเรือมาซ้อนครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้โคนแลกสองเบี้ย คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งม้าไปบุก อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาจอสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้บุกอาจารย์นกกระจิบด้วยการใช้ม้าแลกกับเบี้ย อาจารย์นกกระจิบใช้ม้าขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินโคน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ใช้เรือกิน อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมางอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้มองเห็นว่ามีเรือกดขุนของอาจารย์นกกระจิบอยู่นะครับเบี้ยเปิดไม่ได้ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เรือกินเม็ดฟรีครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมาที่จอหนึ่งผูกม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบเรือมาที่คอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาขอไข่สาม ฝ่ายคู่ต่อสู้ปักโคนขึ้นตรงๆครับบุกโจมตีม้าของอาจารย์นกกระจิบ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจนำเรือมาโต้ตอบครับโจมตีโคนคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้โคน กินม้านะครับที่จอสี่ อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินโคน พร้อมทั้งกดกินเม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เรือกินเบี้ยรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่ขอไข่สอง คู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงมาที่ขอไข่หนึ่ง ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาผูกโคนครับ อาจารย์นกกระจิบกินเม็ดรุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตาขอแปด อาจารย์นกกระจิบได้กินโคนอีกตัวครับผม เท่ากับว่าอาจารย์นกกระจิบได้เปรียบม้านะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปที่คอสอง อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจส่งม้ามาบุก และในจังหวะนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยเรือกลับมานะครับผม คร่อมม้าและเบี้ย ถือว่าเรือแต้มนี้ดีมากนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ตาจอเจ็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้กินเบี้ยฟรีครับผมรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปรุก อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจหลบขุนขึ้นมากอสาม คู่ต่อสู้นำเรือมาซ้อนครับ แม้ว่าอาจารย์นกกระจิบจะได้เปรียบสักหมากคือม้านะครับแต่ว่าขุนอยู่ไม่ดีนะครับผม จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือลำล่างนะครับขึ้นมาจอสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้ยืดเรือลงไปขู่รุกจนครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจหลบขุนขึ้นมากอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือนะครับลงไปที่ขอไข่สอง และเนื่องด้วยเวลาบีบนะครับในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนไปที่คอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาที่ตางอสี่ ทำให้ฝ่ายคู่ต่อสู้มองเห็นแต้มหมากสองทีรุกจนนะครับนำเรือรุก บังคับเรืออาจารย์นกกระจิบมาปิด แล้วคู่ต่อสู้นำเรือนะครับผม รุกจนครับผม อาจารย์นกกระจิบเปิดหมากด้วยเบี้ยคอสี่ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาคอสาม คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอห้า อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอสี่ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นชอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้หน้ากากทุเรียนพัฒนาโคนขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจส่งเบี้ยสูงขึ้นมาเป็นเบี้ยสูงไม้โยงซ้ายนะครับคู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอสาม คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอหกไปชอห้า ปูเบี้ยเรียงสามนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นชอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาจอสอง คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นชอช้างหก อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจส่งเบี้ยสูงหน้าโคนขึ้นไปเรียกว่าเบี้ยสูงมรณะ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยริมครับ จะกินตัดเบี้ยของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้จะต้องใช้โคนกินนะครับ เพราะว่าเรือจะขาด คู่ต่อสู้จึงตัดสินใจหลบเรือนะครับ มาที่ตาฉอแปด อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาจอสี่ตั้งแท่นครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจทำลายโคนของอาจารย์นกกระจิบทิ้งนะครับ ด้วยการกินแลก อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น จอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมางอสอง คู่ต่อสู้ปูเบี้ยขอห้า อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้ขยายเม็ดขึ้นขอไข่หก อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการกินแลกเบี้ย คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาเกาะกินโคนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาผูก อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่กอหนึ่งมากดขุนคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนจากตากดนะครับ และมาผูกโคนไว้ ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบชิงบุกคู่ต่อสู้ก่อนด้วยการกินแลกกับเบี้ยสูงครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยที่ชอห้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาแลกกับเบี้ยสูง เพื่อนำตัวหมากขึ้นมาบุกนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเม็ดหงายไล่โคน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ส่งเม็ดขึ้นไปคอห้า อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสามขึ้นมาชอสี่ จะบุกหน้าขุนของคู่ต่อสู้นะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเบี้ยที่คอสี่ อาจารย์นกกระจิบกินตอบ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยกอห้า เตรียมที่จะนำม้าขึ้นนะครับ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาโจมตีโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ปักโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตาจอแปด อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้โคนกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายกินแลกกับเบี้ยคว่ำ เตรียมนำม้ามารุกคาดนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือนะครับมาป้องกัน อาจารย์นกกระจิบส่งม้ามารุกครับ บังคับคู่ต่อสู้ใช้เรือกิน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายเข้ามากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกกับเบี้ยที่งอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจับกินโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยโคนกลับมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือลงมารุกจนครับผม